เรื่องเล่าพระเจ้าตากตีเมืองจันทร์หลังจากกรุงศรีอยุธยาแตก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ อาณาจักรไทยตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า การล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาทำให้แผ่นดินขาดผู้นำและเกิดความวุ่นวายไปทั่ว ขณะนั้น พระยาตาก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญรวบรวมผู้คนราว ห้าร้อย คนจากเมืองบุรีรัมย์และนครราชสีมาหนีพม่ามายังฝั่งตะวันออกโดยมีเป้าหมายฟื้นฟูชาติ พระเจ้าตากมองว่า เมืองจันทบุรีเป็นฐานทัพที่เหมาะสม เพราะเป็นเมืองชายทะเล มีทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เช่น ไม้สำหรับสร้างเรือ เป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างจีน และมาลายู มีภูมิประเทศเหมาะแก่การป้องกันตัวเอง กำแพงหินคูน้ำ แต่เมืองจันทบุรีในขณะนั้นไม่ยอมสวามิภักดิ์เจ้าเมืองจันทร์ พระยาจันทบุรี ยังคงจงรักภักดีต่อราชวงศ์เดิม พระเจ้าตากจึงตัดสินใจยกทัพมาตีเมืองจันทร์เพื่อใช้เป็นฐานทัพฟื้นฟูชาติ กำลังพลและอาวุธ ฝ่ายพระเจ้าตาก ทหารบกประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน รวมชาวบ้านที่ร่วมด้วย เรือรบขนาดเล็ก ห้าสิบ ลำ จากเมืองระยอง ช้างศึก สิบห้า เชือก และม้า ห้าสิบ ตัว ทหารเมืองจันทร์ สองพันห้าร้อย คน ภายใต้การนำของพระยาจันทบุรี ปืนใหญ่โบราณ สิบสอง กระบอกติดตั้งบนกำแพงหิน กำแพงเมืองสูง สาม เมตรหนา หนึ่งจุดห้า เมตร ล้อมรอบด้วยคูน้ำลึก สอง เมตร ปลายปี สองพันสามร้อยสิบ พระเจ้าตากเคลื่อนทัพจากเมืองระยองมายังปากน้ำจันทบุรี ปัจจุบันคือบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน ตั้งใกล้วัดพลับ เพื่อสังเกตการณ์ มกราคม สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ส่งทหารสำรวจพบว่าเมืองจันทร์มีจุดอ่อนที่ป้อมตะวันออก ติดแม่น้ำจันทบุรี ปัจจุบันคือสะพานตากสิน ซึ่งกระแสน้ำเชี่ยวทำให้เรือรบไม่สามารถเข้าประชิดได้ง่าย การโจมตีครั้งแรก กุมภาพันธ์ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด แผนการรบ พระเจ้าตากแบ่งทัพเป็นสามทาง ทิศเหนือ โจมตีประตูชัย ปัจจุบันคือสี่แยกประตูชัย โดยใช้ช้างศึกนำหน้า ทิศตะวันออก บุกผ่านคูน้ำด้วยสะพานไม้ชั่วคราว ทิศใต้ ใช้เรือรบล้อมโจมตีป้อมริมน้ำ ทหารเมืองจันทร์ใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มจนทัพพระเจ้าตากเสียเปรียบ โดยเฉพาะที่ป้อมตะวันออก ใกล้วัดมณีบรรพต ซึ่งมีปืนใหญ่ยิงไกลถึงหนึ่งกิโลเมตร พระเจ้าตากใช้พื้นที่วัดไผ่ล้อม ปัจจุบันคือวัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจันทบุรี เป็นที่ประชุมวางแผนรบกับแม่ทัพสำคัญเช่น พระยาพิชัยด่าน และพระยาสัน เนื่องจากวัดตั้งอยู่บนเนินสูงมองเห็นเมืองจันทร์ได้ชัดเจน ค่ายบางกะจะ ตั้งอยู่ใกล้วัดบางกะจะ ปัจจุบันคือวัดบางกะจะ อำเภอเมืองจันทบุรี เป็นค่ายทหารสำคัญที่พระเจ้าตากใช้ปิดล้อมเมืองจันทร์ ชาวเมืองจันทร์เริ่มขาดแคลนอาหาร แต่ยังอาศัย คลองตากวน ลักลอบขนเสบียงเข้ามา กลางเดือนมีนาคม ทหารของพระเจ้าตากสังเกตว่ากำแพงด้านเหนือใกล้วัดโบสถ์ปัจจุบันคือวัดโบสถ์อำเภอเมืองจันทบุรี มีพื้นดินอ่อน จึงวางแผนขุดอุโมงค์เพื่อวางระเบิด ทหารถูกส่งไปขุดอุโมงค์ลับใต้กำแพงเป็นเวลาสองสัปดาห์ ใช้ดินปืน สามร้อย กิโลกรัมบรรจุในถุงผ้า เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ห้านาฬิกา พระเจ้าตากสั่งให้ทหาร ห้าร้อย คน โจมตีทางด้านหน้าเพื่อดึงความสนใจ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที จุดระเบิดใต้กำแพงด้านเหนือกำแพงพังทลายเป็นทางกว้าง สิบห้า เมตร แปดนาฬิกา ทหารพระเจ้าตากบุกเข้าเมืองทางช่องกำแพงที่พัง ปะทะกับทหารเมืองจันทร์ที่ลานทุ่งนาเกลือ ปัจจุบันคือตลาดเทศบาลเมืองจันทบุรี พระยาจันทบุรีถูกจับเป็นเชลยขณะพยายามหนีไปทาง คลองตากวน ทหารเมืองจันทร์ส่วนใหญ่ถอยร่นไปรวมตัวที่วัดใหญ่ วัดพระศรีรัตนาราม แต่ถูกโจมตีจนยอมจำนน เก้า เมษายน สองพันสามร้อยสิบเอ็ด พระเจ้าตากประทับที่วัดมณีบรรพต วัดทองทั่ว เพื่อพักรบและวางแผนต่อไป พฤษภาคม สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ปรับปรุงเมืองจันทบุรีเป็นฐานทัพเรือ สร้างเรือกำปั่น ยี่สิบ ลำ และเก็บภาษีการค้ากับจีน สิงหาคม สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ยกทัพจากจันทบุรีไปยึดกรุงธนบุรี และสถาปนาเป็นราชธานีใหม่ การตีเมืองจันทบุรีใช้เวลา สี่ เดือน มกราคม เมษายน สองพันสามร้อยสิบเอ็ด แสดงถึงความมุ่งมั่นของพระเจ้าตากที่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส วัดไผ่ล้อม และค่ายบางกะจะ เป็นตัวอย่างของการใช้ภูมิศาสตร์ และศาสนสถานเป็นเครื่องมือรบ หลังยึดเมืองจันทบุรีได้สำเร็จ พระเจ้าตากใช้เมืองนี้เป็นฐานทัพเรือและศูนย์กลางการฟื้นฟูอาณาจักร วัดไผ่ล้อม ตั้งอยู่ริมแม่น้ำจันทบุรี เดิมชื่อวัดใหม่ มีโบราณสถานเก่าแก่จากสมัยกรุงศรีอยุธยา มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องการรบของพระเจ้าตาก ค่ายบางกะจะ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของวัดบางกะจะ มีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินและซากกำแพงเก่า ใกล้กับค่ายมีสะพานตากสิน ซึ่งเชื่อมต่อกับเส้นทางการค้าโบราณ วัดโบสถ์ จุดที่พบอุโมงค์ใต้กำแพงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันมีป้ายบอกเล่าประวัติศาสตร์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์แบบนี้ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้เรื่องราวดีๆ รักและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้กัน กดติดตาม เพื่อรับชมเรื่องดีๆแบบนี้ต่อไป แล้วพบกัน